สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของรถกระบะนะครับ รถกระบะ Nissan ฝาแดงนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สามเก้า นะครับมีแคปด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ รถคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนนะครับรถภาษีขาดตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ ขาดปีหกหนึ่งนะครับ ขาดก็ต้องต่อภาษีสองปีนะครับ สภาพของรถคันนี้นะครับก็สีก็มีจุดแตกอยู่นะครับ สีก็มีจุดแตกอยู่นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องนี้เครื่องดี นะครับ ก็รถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับรถใช้งานทุกวัน ก็ขนหญ้าขนอะไรนะครับ เหมาะสำหรับที่จะไปขนหญ้านะครับขนหญ้าให้วัวนะครับลดราคาเบาๆสภาพเครื่องดี power ด้วยนะครับมี power นะครับ สภาพในห้องนะครับ ในหัวเก๋งนะครับ เป็นจอโค้งนะครับจอโค้ง จอโค้ง ก็เดี๋ยวลองฟังเสียง สตาร์ทติดง่ายนะครับรถสตาร์ทติดง่าย นะครับรถสตาร์ทติดง่ายดูภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็มีขาดอยู่นะครับตามอายุการการใช้งานนะครับตามราคานะครับ ราคานี้นะครับ รถขับได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองเปิดพัดลมดู อ่าพัดลมมีมีลมนะครับ มีลมนะครับแต่ว่าน้ำยาแอร์น่าจะหมดนะครับ มีลมนะครับ เครื่องเสียงมีไหม เครื่องเสียงก็มีนะครับ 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 เครื่องดีนะครับ จอโค้งนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเครื่องสภาพเครื่องหน่อย ราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท สภาพโดยทั่วไปของเครื่องนะครับก็โอเคนะครับ ก็มีน้ำมันนะครับมีจุดนี้ที่น้ำมันโซล่า น้ำมันโซล่ารั่วออกมาแค่นั้นเอง นะครับโดยทั่วไปก็แห้งดี นะครับเป็นฝาแดงนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมีกองกอง กองน้ำมันน่าจะเป็นกองน้ำมันเครื่องนะครับกองน้ำมันเครื่องที่มีรอยซึมอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็โอเค นะครับ ราคานี้ครับพี่น้อง ราคาเบาๆมีพวงมาลัย power ด้วย นะครับ ราคาแค่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับก็มาดูรถได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ รถประตูก็ไม่ตกนะครับประตูก็ไม่ตกนะครับ นะครับ กระบะเป็นกระบะ liner นะครับคันซีนะครับดูคันซีหน่อยคันซีฝั่งซ้ายนะครับเรามาดูคันซีฝั่งซ้าย คันซีฝั่งซ้ายสวยอยู่นะครับ ถือว่าผ่านนะครับคันซีฝั่งซ้าย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันซีฝั่งขวากันครับ นะครับพี่น้องพี่น้องสนใจนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจมาดูรถได้นะครับรถเราขับได้ปกตินะครับขับได้ปกติ นะครับ อ่าฝั่งซีฝั่งซีฝั่งขวานะครับ มีรอยดามอยู่นะครับประมาณสัก ห้าสิบเซน รอยดามนะครับดามล่างนะครับก็จะมีรอยผุอยู่ รอยรอยผุอยู่ประมาณห้าสิบเซนเหมือนกันนะครับนิดเดียว นะครับ อันไหนที่เป็นช่างก็ไปแก้ไปดัด ได้นะครับ รับรองราคาสวยแน่นอนราคานี้นะครับพ่อค้าสนใจก็โทรโทรมาสอบถามได้นะครับรถคันนี้เหมาะไปขนหญ้านะครับจะวิ่งทางไกลก็ได้นะครับรถคันนี้ผมขับวิ่งมาจาก โนนสุวรรณนะครับรถคันนี้ ขับมาจากโนนสุวรรณนะครับ ก็ประมาณสี่สิบโลได้น้ำไม่มีดันนะครับ ควันไม่ขาว นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ขาวนะครับ นะครับพี่น้องคนไหนท่านไหนที่สนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้ารถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านหนองกองทองนะครับร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ นะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดสองปีนะครับมีคอกมีกระบะ liner ให้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งาน รถพร้อมใช้งานนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับแวะมาแวะมาชมแวะมาลองขับดูนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม นะครับ ขอบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับแสนเจริญแทรคเตอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ